ค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวให้ตาชาญมาเอาข้าวไปสี บ้านหลังนั้นก็เอาไปสี หลังนี้ก็เอาไปสี หลังโน้นก็ไปสีนะคะ วันนี้ตาชาญมีงานเข้าเยอะเลยนะคะ งานข้าวนะคะ ในซอยนี้จ้ะ เดี๋ยวเพิ่นก็ไปยกข้าวมา สาวปานก็จะรอยกช่วยเพิ่นนะคะ เอาไปกระสอบเดียว ปกติจะไปสองกระสอบ แต่วันนี้เอาไปกระสอบเดียวพอ เพราะอะไร เดี๋ยวมันจะได้สีบ่อยๆ เอามาไว้ก็กลัวมอดขึ้นด้วยอะไรด้วยนะคะ ไป อ้าว โอ้ย ไม่ได้เขียนชื่อแล้วค่อยนะ ค่อยไม่ได้เขียนชื่อ ฮะ
ซื้อหวยก็ไม่ถูก
ไหวหรือเปล่า เอาเวิร์กก่อนเนี่ย เอาอีกว่ะ ทำไมแรงเราน้อยจัง ปกติเรายก แสดงว่าเราแก่แล้วนะนี่ แสดงว่าสาวปานแก่แล้ว ปกติยกปึงปัง หรือข้าวมันหนักกว่าเก่า ไปแล้ว แล้วก็มาส่งตัวเล็ก เสร็จจากส่งตัวเล็กแล้วก็จะไปงานบวชนะคะ พอดีเมื่อวานแม่ดานะคะ ก็มาบอกข่าวดีนะคะ เดี๋ยวรอคุณครูมาค่ะ เช้าก็ไปเจาะเลือดวัดความดันนะคะ หนูสวยไหมคะ หนูสวยไหมคะ ได้อะไรกิน ได้อะไรกิน อู้ วันใหม่ก็ได้กิน ปะ แล้วก็มางานบวชหลานแม่ดานะคะ น้องป้อนะคะ เป็นน้องชายของแม่ข้าวหอมนะคะ ที่สูญเสียไปนะคะ ไปไหน
เล่น
เออ ลูกเพื่อนเนี่ย ลูกอันนั้นวะ
ลูกใหญ่
ไหน โอ้ ใหญ่เร็วแท้ จ้ะ เดี๋ยวเราก็จะมาช่วยงานนะคะ แม่ดานะคะ เอาน้องวิวสวัสดีจ้า พี่เนี่ยแต่งตัวอย่างกับพี่หนาว พี่เลยกลับไปใส่ให้นั่นใหม่ ที่แรกก็ใส่ผ้าถุงนั่นแหละ หนาวปะ เข้าไปข้างในใช่ไหมแม่ดา จ้า เห็นแม่พีมายัง
มาแล้วค่ะแม่พีก็บอกว่าหาสาวปานไม่เจอ
เออ เอาไปรอครูที่โรงเรียนจนตั้งแต่ <laughs> มาตั้งนานแล้วนะนี่ นี่แม่ชีสวัสดีค่ะ ค่ะ ไป เข้าซอยงานเพื่อทางในนี่บอก ดูนำเจ้า
โอ้ย มันตั้ง 500 ผมเขากินเบิด
มาบ้านข้าวหอมอีกนะคะ ให้ไอ้เผลอ ให้ไอ้เผลอ โอ้ย ข้างเด้ให้
ย่ามันมีศูนย์อีกอยู่ มันคันว่าเขาเอาเงินให้
อ้อ มันอ้อ 00
300 ยังได้ 300
อายุเด้อ ทำบุญนำเดียว ได้บุญหลายๆ เด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้เด้อ ให้ร่ำให้รวยเด้อ เอ็ดยูทูบกา เพิ่นได้ยอดวิวหลายๆ คนเบิ่งหลายๆ เด้อ เออ ลงก็คือเดียว หน้าห่ออยู่หั่น
ให้คนฮักคนหอม ให้คนฮักคนแพง
คนฮักคนหอม ไม่ได้ทำเอาหลายที่เอา
ป้าปาด
เอาข้าวข้างนอกผู้
ป้าปาดจะได้
เอาให้ลูกป๊อกห่อ
ป้าปาดจะได้บอกว่า
เออ เอาเลย
ไม่ได้ไปงานบวชเขาบอกขี่รถไหลมันหลังไหม งานบวชเพื่อ
ลืมบ่
ตามคุยกับมาหาคุย
บุญแล้วก็ต่อบุญล่ะ
มีได้อยู่เฮือนเนาะ
อะไร อะไร มา ให้อุ้มหน่อย
ปาง ปางปึ้ง ปางเอ้ย เอ้ย
สงสัยอะไรฮะ สงสัยอะไรหืม
สงสัย
สงสัยอะไร
ไปแล้วบ่ ไปแต่ทาง
มาหากิน ให้กินขนมก่อน ไปกินนมนะ ป้าหาตังค์ก่อน ป้าก็กระเป๋าแบนจังเลยช่วงนี้นะ
จ้า
จ้าแม่ๆ
จ้าสวย
ปู๊นักเลงเนี่ย ปู๊ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย
ได้เงินแล้วไปแล้ว
โอ้
กะลีเถอะ เถอะ เถอะ เถอะ
ป้าคะ เดี๋ยวพวกเราก็จะแห่นะคะ ไป
ว่าแล้ว ไปน้ำเดียวนี่นะ แม่เริ่มมาแล้วกินนะ
เก็บเป็นเด้อ
เป็นวันเนาะ
ใช่ ถือว่าเป็นข่าวดี
บวชนะคะน้องปอ
เนาะ
ก็คืออาของน้องข้าวหอม
ข้าวหอมจ้ะ
นะก็พอดีนะคะ ป้าดาเพิ่นก็ไปบอกบุญนะ
ใช่
เราก็เลยโอ้รีบมากเลยเมื่อเช้าเลยว่าติดธุระด้วยโอ้ยว่าจะทันเขาว่าที่แรกว่าจะฝากสาวปานแล้วกลัวไม่ทัน
เนาะ <chuckles>
ทีนี้รอ
ที่ไหนได้มาถึงก่อนสาวปาน
ทีนี้มองคนแล้วเอ้ยมันบางนะคนบางแล้วไม่มีคนแล้วน่าจะไม่มีแล้วก็เลยแบบอ่ะค่อยไปช่วยงานบวชเขาคนเด้อว่ะ
จ้ะ อือฮึ
นะพอดีเลยเนี่ยเขากำลังจะเคลื่อนพอดี
ใช่แล้วก็มาทันเวลาพอดี
กำลังจะแห่นะคะ แต่ก็
ปะ
ไม่ได้ไปบวชวัดไกลเนาะก็ไปบวชที่วัดบ้านกกตูมเรานี่เองนะคะใกล้ๆนะโอ้บ่าวนกก็มา
ใช่ ใกล้ๆเอง ข่าวร้ายหลายวันแล้ว ได้ข่าวดีบ้างนะคะพอดีแม่ดาบอกข่าวดีนะคะ ค่ะ
จ้ากระโปรงขาวกับกระโปรงแดง
โอ้กระโปรงขาวกระโปรงแดง ลูกพ่อกับลูกพ่อวันนี้นะ
อันนี้ลูกของ
ลูกมดดำ
มดดำหลานศักดิ์สิทธิ์
ลุนิกอันนั้นก็ลุนิก
อันนี้
อันนั้นบรรลุนี่
อืม
หลานลูกชายคนสุดท้อง
ลูกของลูกชายใช่
โอ้
ที่เราพาไปหาเห็ดนะพ่อเขานะ
อ๋อบ้าปุ๊นะบ่โอ้ที่พาเราไปหาเห็ดที่บ้านมะนาว
<chuckles> เออนั่นแหละ ว่าที่เราไปโพดนะ <chuckles>
เอาไปพูดที่บ้านมะนาว
จำเลย
จ้าก่อนลูกจ้าก่อนไหนจ้าก่อนดิจ้าก่อนจ้าแม่ก่อนเร็ว
จ้า
จ้าแม่ก่อนทุจ้า
จ้า
ทุจ้าก่อนเร็ว
จ้า
เมื่อจ้าแล้วที่เมื่อจ้า
<chuckles>
ทุจ้าก่อนเร็วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะไหมสวัสดีค่ะไหม
แล้วเธอหลายแล้วแล้วเนาะ
สวัสดีค่ะเร็วเร็ว
ไป
สวัสดีค่ะโอ้ยหรอ
เดี๋ยวเราจะไปบวชแล้ว แล้วเราจะทำยังไงล่ะ
ค่ะยันโต๊ะ
เราก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปเลย
บ่โอเค
แล้วเราก็ไปร่วม้
โอ ยเห็นแม่แล้ว
จ้ะ
ไปร่วมอยู่ที่วัด
ทีนี้
แล้วก็มาแบบฉุกละหุกเนาะอะไรก็ตามเนาะ
ไป ไป
นี่เนาะ ข่าวดีหลายๆ
ใช่ไหมป้าดา อันนี้คือที่บวชนี่คือพระใช่ไหมหรือ
บวชพระใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ชีพระ ว่า
ว่า เขาไม่ยอม เขาไม่ยอมคือเขาจะต้องเอาอีก
อ๋อคือ
อ๋อขนลุกเลยเหรอเหมือน
อืม
ตรงที่น้องข้าวหอมน่ะ
ข้าวหอมใช่ไหม
เออ
มัน
ว่าเขาจะเอาอีกคน
วันที่เอาพระไปสวดอะนะ
คนคิงลุก
ก็เห็นชนพระอยู่แล้วก็บอกว่าเขาไม่ยอมเขาไม่ยอมคือเขาจะเอาอีก
นั่นแหละ
ให้ได้เขาจะเอาอีกให้ได้
คือครอบครัวของคนนี้จะเอาอีกให้ได้
แล้วก็ ความจริงนะเขาจะเอาแม่น้องแหละ
อ๋อ
เห็นไหมที่เมื่อวานที่วันที่ไปส่งยายอุ่นน่ะแล้วเขาไปซื้อของที่มาจัดงานบวชเนี่ย
อือฮึ
รถ หกล้อชนกับรถ
แล้วแม่ข้าวหอมน่ะ
นี่เออ
โอ
แม่ข้าวหอมบอ้กว่าไม่รอดแน่ๆเห็นเขาวิ่งตรงมา
โอ
เห็นเขาวิ่งตรงมาแล้วบอกว่าไม่รอดแน่ๆก็เลยเขาก็เลยกอดลูกเขา
้
อืม
กอดลูกแล้วก็บอกว่าพุทโธ พุทโธบุญรักษาบุญรักษาเขาก็หลับตาด้วย
อื
แล้วก็มา
ชนแล้วใช่ไหมเนี่ย
หืม
ชนแล้ว
ชนแล้วใช่ไหม
ชนแต่ว่าคือ
โอ้
ปกติเขาจะชนตรงแม่ข้าวหอมพอดีนะ
อ๋
แต่
อืม
อ
พอดีบุญรักษากอดลูกไว้ก็เลย ผลักออกไป
อ๋อ
โอ้คือไม่ได้ชนเลยใช่ไหม
ชน
ชน
ท้าย
ชน
อยู่
ลูกฝั่งทาง
อ๋
อืมแต่ไม่
โน้นน่ะ
อ
เป็นไร
มันไปดูฝั่งทางโน้นน่ะ
อืมอืมโอ้ฝั่งนู้นเนาะ
คือ จ้ะคือ
เออ
เขาก็กอดลูกเขาแล้วก็บอกว่าบุญรักษาบุญรักษา
จ้าดีแล้วล่ะก็เลยบวชแบบ
ก็เลยบวชกระทันหันก็เลยไม่ได้จัดใหญ่
จ้านั่นแหละดีแล้วแหละบวชนะ
บวชทำบุญให้เขาอะ
จ้า นั่นแหละทำบุญให้เขา แรงนะถือว่าแรงมากเลย
อย่างน้อยก็จะได้ผ่อนหนักเป็นเบา
ขนลุก นี่แหละ
อ๋อ
แม่ข้าวหอมยังไงแม่ข้าวหอม แม่น้องข้าวหอมนะคะ
วิว
ป่ะ ขนลุกเลย
เอ้า
ใครอีกวิวลูกวิวหรือเปล่า
ลูกวิวเหรอเนี่ย
อ๋อ ลูกสาวค่ะ ลูกสาวรับ
เออโอ
ลูกสาว
นี่แหละน้อง
้
<laughs> รับเลี้ยง
ของน้องข้าวหอม
คือสิบ่ได้เป็นเจ้าของเจ้าของแล้วเนาะรับเลี้ยงของเขาเนี่ย
น้อง น้องของข้าวหอม
เออน้องของน้องข้าวหอมนี่แหละ
หนูเลี้ยงมาหลายรุ่นแล้ว
น้องของข้าวหอมน้อง
ที่ข้าวหอมเลี้ยง
อ๋อ
คนเล็กไง
น้องนี่แหละ
โอ้เหรอน้องคนน้อยนะบอก
ข้าวฟ่างไงใช่ข้าวฟ่าง
จ้า
อืม เออน้องของน้องข้าวหอม
ข้าวหอมแล้วก็ข้าวฟ่าง
ก็เหลือเด้เฮ้ย
ว้ายปะ
จะได้น้ำ
โอ้
จม
โอเคค่ะเจอกัน
กระแต่งน้อยจมเป็น
จมเนาะมาบอก
ใหม่ค่ะคลิปหน้าค่ะ